นำเสนอคุณกับคุณอาโปเกสเร็วลูกกับคุณอาอัลมอนด์เร็วอ่ะ
อ่าครับ โอ้หมอ
ซังครับ ห่อหุ้มอะไรลูกห่อหุ้มอะไรครับ
ลองให้ป๊าป๊าลองให้ป๊าป๊าให้ลองให้ป๊าป๊าดู
มาแล้ว โอ้ย ห่อหุ้มยังไงวะป๊าป๊าก็ทำไม่เป็น อ๋อนี่ไงแกะห่อออกมาแล้ว แล้วก็ แหวว
แหวด้วย
ซังแต่ถ้าไปบอกคุณตาถาได้ไหมว่าอยากมีเวอร์ชั่นหนึ่งคือให้ซังใส่เสื้อชุดรอดอแบบนี้อยากใส่ไหม
อ๋อ
ยังเด็กอยู่
ซ้อมไว้ก่อนไงซัง
ซังอยากรักษาดินแดนไหมครับไหนลองทำนี้สิ ไหนอ่ะลองข้างซ้ายสิเขา นี่ อ่ะห่อหุ้มห่อหุ้ม
ห่อหุ้มห่อหุ้ม
โอ้ย
ไม่น่าได้นะซัง
เช็คไซส์ด้วยครับ
ไหนลอง
นี่อย่างงี้เป็นผ้ากันเปื้อนนี่
อ๋อ
น่ารัก
ตกลงตุ๊กตาซังกี่บาทที่จะขายพี่อัลมอนด์
750 บาทเหรอ
เดี๋ยวพี่ชายต้องไปทำงานแล้วลูกพี่ชายไปทำงานแล้ว
บ๊ายบาย